คือเว้าเรื่องบ้านกกอกนั่นนะคือเราไม่รู้หรอกว่าใครผิดไม่ผิดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าแล้วศาลมันก็เขาก็ มี
ตัดสิน
ตัดสินมาว่าลุงน่าจะผิดมาล่ะ แล้วรูปคดีหรือเหตุการณ์ไทม์ไลน์มันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่ว่าลุงจะผิดจริงหรือไม่ผิดจริงหรือศาลจะตัดสินยังไง หนูไม่รู้แต่หนูฉงนใจแค่ว่าซุมเหมารถไปเชียร์ลุงนั่นแหมว่าซุมเอาเงินไปให้ซุมเอารางวัลไปให้ลุงนั่นแหม
คิดว่าจั่งใด
มันบ่แม่นว่าคิดว่าจั่งใดอย่างเดียวแม่คือแบบมันเป็นเรื่องของเขาพวกคุณไปออกตัวรับประกันพวกคุณไปออกตัวนิยมชมชอบชื่นชอบเขาน่ะซึ่งเขากำลังมีปัญหาคดีความกันอยู่คดีฆาตกรรมด้วยนะแม่นบ่ล่ะแล้วมันเป็นปัญหาครอบครัวเขาน่ะแหมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน้องไผ่น้องเขยแม่นบ่ล่ะประมาณนี้แม่นบ่ล่ะ พวกคุณกลับไปนิยมชมชอบไปยกยอปอปั้นลุงคนนี้นั่นแหมแม่นบ่ล่ะ บัดสุดท้ายว่า ถ้าเกิดว่าแม่นบ่ล่ะศาลตัดสินมาว่าลุงคนนี้ผิดจริงใช่ไหม พวกเจ้าแสดงออกจากไหนครับสังคมบ่สิออกมาขอโทษบ่เพราะว่าในนามที่พวกเจ้าเหมารถทัวร์ไปเอาเงินไปให้เอาของไปให้เนี่ยมันทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยกลายเป็นคนมีเงินมีทองแล้วกลายเป็นว่าสามารถต่อรองกับเจ้าหน้าที่ยืดเวลามาตั้งจักปีจักปีเอาจะว่านี่เอา
3 ปีล่ะ
มันไม่ใช่แค่ลุงนะที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอีซุ่มที่เหมารถเอาเงินเอาทองไปให้หรือเข่าข่างลุงเนี่ย มึงต้องรับผิดชอบสังคมไหมแม่นบ่มึงทำให้ รูปคดีมันบิดเบี้ยวอะไรประมาณนี้แม่นบ่ล่ะทำให้ผิดเป็นถูกทำให้ถูกเป็นผิดหรือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรผิดอะไรถูกแม่นบ่ล่ะแต่มันทำให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานยากแม่นบ่ล่ะ สารแหน่ ไปแสดงตนเลือกข้างโดยที่มันเราควรอยู่ห่างๆแม่น
ควรอยู่ต่างคนต่างอยู่ก่อนอยู่
คือเราควรให้มวยเขาต่อยกันไปแม่นบ่ เราควรให้มวยเขาต่อยบนสังเวียนแล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหรือกรรมการเนี่ยเขาตัดสินเองเราควรอยู่นอกสังเวียนแต่เราไม่ควรแสดงออกแบบนั้น
อิหยังเกาะยาย
เห็นไหมสังคมมันทำให้เห็นเลยว่าเนี่ย คนที่ มีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ต้องหาได้หลายเปอร์เซ็นต์นี่กลับกลายเป็นฮีโร่ในสังคมเนี่ยกลับกลายเป็นคนมีเงินมีทองยกย่องกลายเป็นว่ามีชื่อเสียงไป ประหลาดมาก แม่นว่าแม่
อืม
น่าอับอายไม่
แม่น
ก็ไม่ใช่ครอบครัวลุงนะน่าอับอายแล้วไม่ใช่ครอบครัวของพ่อแม่น้องที่เสียชีวิตน่าอับอายสังคมไทยน่าอับอายมากเลยที่เรามีทัศนคติและค่านิยมแบบนี้
ใช่ๆแม่น
แม่นบ่แม่ แห่กันไปนิยมชมชอบอีหยังเรื่องที่บ่เป็นเรื่องนั่นแหม บ้านเจ้าของเป็นหยังเจ้าบ่ยกบ่ย่องแม่นบ่ล่ะคือบ่ย่องผู้ใหญ่บ้านบ้านเจ้าของคือบ่ย่องกำนันบ้านเจ้าของนี่แม่นบ่
แม่น เออแม่นคือบ่ญ้องตัวเจ้าของว่าดี
แม่นคือบ่ย่องตัวเจ้าของนี่
ญ้องคน
คนละคนเฒ่าที่ตายแอวลูกแอวเต่าเหมารถไปเมืองลุงกูอยากเห็นลุง
เย้
แม่นบ่
เออ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะคุณยังมีความรู้สึกว่า วิธีคิดของคนในสังคมมันประหลาด